สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมมาอยู่ที่ สวนมาลีบอนสีอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะคะวันหยุดไม่รู้จะไปไหนนะคะพาท่านผู้ชมมาชมบอนสีสวยๆอีกแล้วนะคะมารับชมไปด้วยกันเลยค่ะ
อันนี้อ่าของน้อง เอาของน้องมา
อันนี้มามาทุกแทบทุกอาทิตย์เลยนะนี่
ใช่ค่ะ
<laughs> สวยไง
คือไม่ค่อยกล้าขายเพราะว่าไม่ค่อยมีคนโพสต์ขาย
อืม
แล้วเราก็ไม่ค่อยมั่นใจ
อืม
แต่เมื่อคืนก่อนไปไปดูไปศึกษาดูในหนังสือเนาะในในอ่า
อืม
นั่นเขาเขียนมาว่าเขาจะมีสะพานข้างหน้าเนาะเนี่ยสะพาน
เอานี่นี่เป็นเส้นอืมสะพาน
สะพานการข้างหน้า
ไม่มั่นใจเพราะว่ากลัวมันเป็นเป็นอะไรคะ
ใช่มันคล้ายอมพระพามากเลย
โอ้ยไม่ใช่แน่นอนที่บ้านมีอมพระพาเพราะอมพระพาออกมาใบกลมแล้ว
อ๋อ อ๋อนี่
อันนี้มีหูเหมือนกันไหม
ใช่ไหม หูไม่มีค่ะ
อมพระพาในหูแดงเลย
ใช่อันนี้ไม่มีค่ะ
อมพระพาอาจจะมีหูเปิดดูเลย
อืม
ค่ะ
อันนี้ถวายแหวน
อันนี้ใบขาวคือเรามั่นใจแล้วว่าใช่แน่นอน
อืม หนุมาน
ใช่เพราะที่ที่บ้าน
ถวายแหวน
ใบขาวล้วนเออพันแปดร้อยค่ะ
มีอมพระพา จะต่างกันอันนี้ยังไม่มีแต่ว่า
อันนี้ที่นี่ไม่มีใช่ไหมคุณพระพาดูเทียบกันหน่อย
มีข้างหน้าสองต้นค่ะ
อ๋อ
อืม
หนูเอาไว้ตั้งแม่
อืม
แต่ว่าถวายแหวนเรามีเป็นสิบต้นเอามาเป็นสิบต้นเลย
อืม ถวายแหวนสวยนะ ราคาเดียวกันหมดไหมเพราะว่า
ค่ะพันแปดไซส์นี้พันแปดเลยค่ะ
รุ่นเดียวกันเนาะ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะต้นนี้รู้สึกจะมี
หน่อมาด้วย
หน่อขึ้นมานะคะใครได้ไปก็
<laughs> โชคดีเลย
เอาไปแบ่งได้เลย <laughs> แบ่งหน่อแล้วก็
ใช่ คือตอนแรกที่ไม่นั่นไม่มั่นใจไงแต่ตอนนี้มั่นใจแล้วว่าเออข้อมูลเราตรง
อุ้ยสวยเนาะ ถวายแหวน อืม
เพราะว่าหาคนอื่นโพสต์เขาไม่ค่อยมีกัน ไม่ค่อยไม่ค่อยมี
อืม
เขา
ใครขาย
ใช่
แต่อมพระพาเยอะมาก
อมพระพา
อืมใช่ได้ยินประ
ถวาย
อืม
จำเลย
แหวนก็ไม่ค่อยมี
อันนี้ไม่ไม่เห็นหูหรอกไม่มีหู
ไม่มีค่ะ อันนี้แน่นอนเลยค่ะ
อืม
หนุมานถวายแหวน
ค่ะเนี่ย ใบขาวจั่วเลย
อืม สวยเนาะ
อ้าวทำไมของพี่มันดับดับตลอด
ต้นแม่ใบขาวจั่วใบใหญ่มันจะขาว
เฟรมบ่อย
มันจะชมพูสวย มีสะพานข้างหน้า
อืมเนาะ
ไซส์นี้พันแปดค่ะ
ถวายแหวนเขาก็
ค่ะ
สวยเนาะชมพ
เลี้ยงจนแข็งแรูงถึงกล้าขายค่ะ
ใช่ นี่นะคะ
ถ้าไม่แข็งแรงเราไม่ไม่อยากขาย
อืมสวยค่ะ นี่อะไรเอ่ยนี่
อ่า อันนี้บันดาลทรัพย์ค่ะ
ว่าอยู่
บันดาลทรัพย์ออกหน้าเขียวหน้าเขียวชมพู
มันดานซับนี่ <coughs> อืม
มันมีหน้าออกน้ำตาลแดง
โอ้หลายมีหลายหน้าเหมือนกัน
อ๋อเมื่อกี้ที่เราถ่ายที่เราถ่ายเนาะ
ค่ะ ค่ะอันนี้แผลงมา
อืม
อืม
ออกเขียวเขียวชมพูค่ะ
เขียวชมพูอืมแต่ก็ไม่หนีกันเท่าไหร่แต่ว่าพื้นเนาะทรงใบเขาก็เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นู่นไงพญามนใช่ไหมนุ่น
ใช่ค่ะพญามนพันน้อย
เห็นไหมพญามนเขาก็มีความสวยอยู่นุ่น
นี่ดี
อืม
อันนี้ต้นเท่าไหร่นะพญามนอ่าหกร้อยห้าสิบเขาก็มีความสวยหวานเหมือนกันนั่นน่ะ
หกร้อยห้าสิบ ค่ะ อืมออกหวานหวานแล้วนี่
ต้องเขาต้องอยู่ห่างๆกับศิลาหุ้มทองเขา
อืม ไม่งั้นก็จะงำกัน
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็โดนหงำ
งำแปลว่าอะไร
อืม
อยู่ของเขาสวยๆเขาก็เด่นอยู่
อันนี้ลูกไม้ชมพูค่ะ
<coughs> อันนี้อะไรนะลูกไม้
ลูกไม้ชมพู
อืม
คล้ายๆหกหลงที่พี่พี่นีเคยถ่ายไป
อ่าที่อ่าเคยถ่ายไปเนาะสามร้อยห้าสิบแล้วเนาะต้นนี้
สามร้อยห้าสิบ ค่ะ ต้นแข็งแรงมาก
อืม แข็งแรง
เริ่มกัดสีแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มกัดจากตรง
อืมสะดือ
หูก่อนแล้วค่อยๆไปเรื่อยๆหายากอยู่
อ่ากัดสี อืม เนาะ
นอกนั้นก็จะเป็นลูกไม้
อ้าว ไอ้นั่นสีปราดใช่ไหม
ใช่ค่ะสีป่านมีต้นเดียวต้นเดียวค่ะขอขออนุญาตเก็บไว้
ต้นเท่าไหร่ อ๋อ เขาจะเก็บไว้สีปราดเขาสวยนะ
อืม สีปราบทรงทรง
สวยสวย
อืม
งาม
คล้ายๆปิ่นรัด
ใช่
อืม
เวลาใบออกมาเขาจะยาวเป็นเกือบ
ยาวค่ะ
อืมยี่สิบเซนนู่นหรอมั้ง
ปิ่นรัด ปิ่นรัดกว้าง
ยาวแล้วก็อืม
เออ
แล้วก็เป็นจุดชมพูสวยสี
ปิ่น ใช่
ทรงสวยเนาะทรงสวย
ปราดเนี่ย
อันนี้ลูกไม้ด่าง
อืม ลูกไม้มีด่างด้วย อืม
ลูกไม้ติดด่างต้นละห้าร้อย
กี่บาทแล้วเนี่ยห้าร้อยเนาะติดด่างด่างเขียวเนาะ
มีหลายต้นอยู่คล้ายๆกันให้มันเลือกเอา
อืม อ่า ใครชอบก็ โทรมาเนาะ เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรไว้ใต้
ค่ะ ค่ะ
คลิป
ค่ะมีหลาย
ในข้อความต้นเล็กอ่ะ
เขาให้มันแข็งแรงก่อน
อืม
อันนี้เล็กสุด
กลัวแบบว่าใครเลี้ยงไม่มีตู้เนาะ
กลัวไม่แข็งแรงเออ เออ
ไม่อยากให้มันตาย
อยากขายไซส์ต้นต้นใหญ่ๆต้นนั้นเออให้มันแน่นอนก่อนว่าเออ
ต้นพันพันแปดเนาะ อืม รอดแน่นอนอืม
ไม่ใช่อมพระพาแน่นอน
สวย นี่ค่ะ
นู่นไกลๆรัตนสินเหรอ
รำไพไงที่ว่าป้ายแดง
อืม อืม
คล้ายๆคล้ายๆอะไรนะ นางรากสดแต่ว่านางรากสดเขาจะใบยาวเนาะ
นางรักสดเออ เรามีอยู่สามต้น
อืม
อืม ถ้ารำไพก็สวย
โทรมาถามราคาโลกมีสสามไซส์สองไซส์สามต้นปล่อยพร้อมปล่อย
อืม โอ้สวนนี้ก็สดนะ ดูเขาเลี้ยงน้ำเขาจะไม่มีให้
ให้เน่า
ให้เน่าเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอเขารื้อตู้นะคะ ที่แบบว่าสองเดือนก็จะล้างน้ำทีหนึ่ง บอนเขาก็จะสดนะคะ นะคะท่านผู้ชม จะต่างกับถวายแหวนเนาะ ชมพูเหมือนกันแต่ว่าอมพระพาเขาจะมีหูใต้ใบนะคะท่านผู้ชม อันนี้ใบนี้ยังไม่มี
ใบนี้มีแล้วนี่
นี่ใบนี้ก็มีแล้วนี่ใบนี้
นี่
ใบนี้นี่ใบนี้ก็มี
นะ เออนี่นี่มีแล้ว
นี่นี่นี่หัว หูซาบลาบเลย
มีหู <laughs> หูตายใบ
เออหูใต้ใบนี่นี่นี่โอ้ยหูใต้ใบเนาะ
เออเขาเรียกหูตายใบนี่นี่อันนี้ก็คือกัน
เออ หูเต็มเลยนะ
อ่าเราแยกออกแล้ว
นี่แหละสังเกต
เราแยกออกแล้วทีนี้
สังเกตพี่สังเกตว่าถ้าถ้าบอนใบใบยาวจะเลี้ยงยากกว่าบอนใบกลมเนาะ
อ้าวเหรอ นี่ไง ที่เราถ่ายกัน
อันนี้คืออะไรนะ
คราวที่แล้ว
เออนี่อมพระพาเด้อนี่มี
เอาอมพับ
อ่ะอมพระพาเด้อ
อุ้ย อันนี้อมใหญ่เลย แต่มีหูหรือเปล่า ดูดูดู
เปิดดูสิ
โอ้มีแล้ว อันนี้อันนี้มีแล้วนี่นี่
นี่มีหูอีหลี
โอ้สองฝั่งเลยหูแดง
อืม
อุ้ยทำไมต้นใบนี้ ต้นใหญ่จัง ใบใหญ่จัง
จะทำต้นแม่นี่มีหูเด้อพี่นี่
อืมดูหู หูโผล่มาติดหนึ่ง
เราแยกออกแล้ว
ใบใหญ่มากท่านผู้ชม
มั่นใจแล้วแยกออกแล้วทีนี้
<laughs> มีหูใต้ใบแล้วก็ใบใหญ่
ตู้นี้จะทำแม่ค่ะ
ออกเขียวเนาะออกเขียว
ตั้งแม่
ตัวนี้ตั้งแม่หมดเลย
อันนี้ศิลาเพชร
ศิลาเพชรที่ถ่ายให้ท่านผู้ชม ชมวันนั้น สวยมากลูกเขามีไหมฮะ
มีค่ะมี
ลูกเขาต้นเท่าไหร่
ต้นกระถางไซส์สี่นิ้วพันห้าร้อยแปดสิบค่ะ
พันห้าร้อยแปดสิบศิลาเพชรเนาะ
ค่ะ
ศิลาเพชร
ค่ะ
ใครสนใจเนาะมีสีบ้างยัง
อันนี้เพชรมณฑล
ศิลาเพชรมันออกออกอ่าลูกมันเอ้ยสีอย่างนี้เลยค่ะ
อืม อืม
ค่ะกัดมา
ออกมาก็
อยากคล้ายๆอย่างนี้เลยค่ะ
สี สวยเนาะ
ค่ะเดี๋ยวให้ดูลูก
เด่นอืม โอ้ยมีแต่ใบใหญ่ๆเลยตู้นี้
อืม เราจะทำตั้งแม่
เพชรมณฑล อันนั้นอะไรรู้ไหม
พระหลวงราช
นี่อะไร โอ้เก่งจังเลย
เกหา
ไม่เก่งจังแล้วนี่ล่ะเงินหมื่น
อันนี้เงินแสน
เงินแสน
โอ้เงินแสน
เงินแสน
ไปลดราคาเขาเงินหมื่นอันนี้เงินแสน
เงินแสนลักษณะเขาใบจะหนา
เงินแสน เนาะดูดูออกเลยเนาะ
ใบหนาเนาะโอ้ย
ค่ะ
ดูใบหนาใบแข็ง
ใบหนามาก
ดูว่ามีพลังเลยนะนะ
ใบหนาแข็ง
อืม
ใบแบบแน่นปึ๊ก
คล้ายๆกันกับหลวงลาดเนาะ
อืม
คล้ายๆหลวงลาดแต่หลวงลาดเขาหวาน
ใช่เออ หวาน
เงินแสนเขาก็จะอืม
ใบใบ ใบเขาจะบางกว่า
อืม
เงินแสนใบจะหนา
อืมสวย
โอ้ยสวยเนาะ
ให้เราชื่นชมทั้งวันเลยที่นี่
อืม
แล้วหูจะชิดกันเดหูเด
ใช่หูชิด
หูชิดกัน
อ๋อ
สะดือสะดือก็ลึกอยู่เนาะ
เออ
แต่ว่าหลวงลาดก็ก็เนี่ย
อ่ะสะดือห่าง
สะดือกับใบหูนี่
ห่างกัน
อ่า
เออให้เอออยู่ใกล้ๆกันจะได้แยกออก
ห่างกันเลย หูตื้นเอ้ยสะดือตื้น <laughs> สะดือสะดือไม่ลึก
ไปเรียกใบ
สะดือไม่ปู
ใบอะไร
โอ้นี่ อมพระพาก็สวยๆไหม สวยอ่ะ
ใบใหญ่
ใบใหญ่มาก
ถ้าเป็นสีแดงแดงพี่จะชอบหมดเลย
อืม เหรอ เอาไหม อันนี้ต้นเล็กเขาพันห้า สนไหมสนไหม
สวนทุกต้นเลย
อย่าว่าจังงั้น
อืม รอพิญญา
หลวงราชมียัง
อันนี้สุนทรภู่ค่ะ
โอ
อ้าวเหรอ
้
ค่ะหนูมีสองต้นสุนทรภู่
เอ๊ะ สุนทรภู่
ว่าจะทำตั้งแม่เด้อเจ้าค่ะ
ไอแต่ใบใบนี้ทำไมเหมือนไอ้นั่นเจ้าจักรพรรดิคล้าย
อืม ยังอ่ะเจ้าจักรพรรดิจะยาว
เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าจักรพรรดิ
ๆอืม
อืม
คือหมักแถเอาไปเลี้ยงไป
ไม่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 มันสีมันคล้ายทำให้หลงอ่ะ
ค่ะ
ให้หลงกัน
ต้องสังเกต
ต้องมีต้องมีมันถึงจะไม่ลง
ใช่ต้องสังเกตแล้วก็นะดู อันนี้สีบุรีรัมย์
สีบุรีรัมย์
ทางโน้น
อืม
จอมทัพทางนี้
เพียบเลยนะคะใครยังไม่มีเนาะ
ใช่
ใครยังไม่มีสีบุรีรัมย์
แล้วก็
โอ้ยอันนี้แดงจังเลยสีบุรีรัมย์นี่ต้นนี้นะ
หลวงลาดแดงแดง
มาแดงค่ะแท้
ที่นี่เป็นโจม
กี่ต้นอ่ะ อ๋อจอม
หัวใหญ่มาก
อืม
โอ้เหรอ
เออ
สามนุ่น แตกออกมา
สี่ สี่ต้น
โอ้สีแดงดีเนาะ
โอ้
ใช่ค่ะพันธุ์ดั้งเดิม
อืม
สีแดงบ่มีเขียว
แดง
ไม่มี
ปน
คักแท้
เขียวติดเลยดูเถอะอืม
บอจ้ะ
ปาดอันนี้ขายทั้งกระถางบ่นี่
บอจ้ะ
อ๋อเอาไว้
<laughs> แต่ว่าจะแยกหน่อให้อยู่
โอ้แยกได้นะมันแดงมากเลยโอ้ย
เออ ต้องมีออเดอร์เข้าถึงจะแยกได้
มีออเดอร์เขาจะแยก
อ๋อ
<laughs>
ไม่อยากแยกเอาไว้ชื่นชมก่อน
ชื่นชมก่อน
โอ้ยเนาะ
ถ้ามีต้นเดียวๆมีอยู่ค่ะต้นแดงๆอืม
ต้นเดียวๆมีอยู่แต่ถ้าใครอยากได้นี่ก็ เจาะมาเลย
เออออเดอร์มา
แต่แดงแดงกว่าอันอื่นมากเลยนะนี่
แดงสด
ไม่
ได้มาแบบลูกมากเลย
อืม
ทำไมเขาแดงมากเลยนะไม่มีไม่มีเขียวเลยอันอื่นยังว่า
ได้มาแบบ
คนละพันอย่างนี้เหรอ
มันไม่
อันนี้ออกจากหัวเขาเลยใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะหัวอย่างใหญ่นี่หัว
หัวอยู่ใต้เลยนะอืมอันนี้เขาแตกหัวเดียวแต่เขาชี้แบบว่า
ค่ะหนูไม่มีเวลาผ่า ค่ะ หนูไม่มีเวลาผ่าหนูก็เลยฝังลงไปมันก็เลยผึบขึ้นมา
มันก็เลยแตกหนูสวยไม่น่ามันเขาออกจากหัวเขานะมันก็เลยออกมาแบบแดงเลย
เออ ใช่
ใครอยากได้ก็โทรหาเอาเด้อ
เดี๋ยวจะแงะให้
อยากได้ต้นไหนก็บ่งชี้เอา
เออ
โอ้ยสวยแท้
ฝั่งนู้นลูกไม้ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยนะคะที่รับชมเป็นกำลังใจให้ตลอดมานะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ